หนึ่งที่อยู่ ที่คนมองบ่เห็น
แม่น
แดนเซอร์บางคนที่เขา ก็เฮ็ดหน้าที่เขาดีที่สุดล่ะแต่ว่ามันอาจสิเกี่ยวกับบุญวาสนาบ่จักเนาะ ที่คนมองบ่เห็น กับมี นะครับส่วนนี้คือผมก็ดูแล นะฮะ
จริงๆมันก็อยู่ได้มันสิบ่มีคนมา support หรือหยังก็อยู่ได้แหละ
เขาก็มีงานมี
จากแบบว่า
คันเขาจัดการเจ้าของได้
ถ้าเรารู้ว่าเรามาที่นี่จุดประสงค์อะไรแต่ขันคนมา บ่ว่าอยู่วงใดขันคนคิดว่าแค่ว่ามาสนุกมามักม่วน ไม่ได้เกี่ยวกับว่า อยากมาสร้างเจ้าของหรือหยังเสีย อันจังซั่นเขาก็ แม่นบ่มีคนมา support เขาก็อยู่ได้
เอาไปเอาจานมาใส่แม่ นี่พระณเดชน์มองมากเลย
เมื่อ โอ้ออกยังว่านี่เหรอเด้อค่ะ
เอากระเป๋ามาเห็นมัน
เปล่า
กระเป๋าแต่ดึกดำบรรพ์
ก็เนี่ยที่1,000วันนั้นหนูใจว่า ตันลงลุ่มกันเลย
หลวงลุง เอาให้แต่ก่อนมอบให้ลูกบอยขอให้ โด่งดังตลอดไป เป็นมหาเศรษฐีนี่รูปหลวงลุง
เอาไป standby อุปกรณ์ดีค่ะ
สาธุ สมพรอันประเสริฐของหลวงลุงเด้อให้เมดหนี้เมดสินให้ได้เป็นเศรษฐี
ถอดออกมาได้ถึงโชว์
ให้ได้เลี้ยงลูกน้อง
เป็นอยู่แล้วก็เป็นตื้มไป
ให้ได้เลี้ยงลูกน้องไปโดนๆเฮ็ดวงแบบบ่ขาดบ่เขิน บ่มีอุปสรรค นอกจากความคิดสร้างสรรค์และได้มาตรฐานแล้วของคำว่าหมอลำใจเกินร้อยที่บริหารการวางแผนแนวคิดของบอสบอยชอบสุดๆเลยคือมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของสองคนคือน้องบอยและน้องแอนสิ่งเหล่านี้ทำให้ FC หลายๆวงที่แบบได้ขายไลฟ์สดได้หลักหมื่นแม้กระทั่งเฮ้านี่ก็ได้คือกันรอบละ 10,000 20,000 30,000 เราก็เคยได้แต่พอแต่ผ่านโควิดมาทุกคนได้เจอกันง่ายขึ้นนะฮะ ได้ออกแสดงได้ไปแสดงตามที่ต่างๆได้เจอกันบ่อยคนสื่อกันหน่อยลงบางวงหน่อยแทบแบบหน่อยแทบจะบ่เหลือเลยแต่ของเฮาก็ยังยืนหยัดอยู่รอบขนาดรอบทั่วๆไปนี่ก็ 4,000 5,000 6,000 คนจังรอบพิเศษจังมือเปิดฤดูกาลนี่ก็ยังอยู่หลักหมื่น ฮัลโหล ว่า
แมน แมนค่ะ ไอ้ฮาดล่ำเหมือนกอมทุ่งเลาะทุ่งเลยเนาะ
เออ แบบซ้อมของแอนนั่นก็ได้
แมนครับ
เขามีท่าฟ้อนหรือเปล่า บอมือนี่เอาแบบ
คะแนนนี้ทางฟอง
เอา มือนี่เอาแบบบ่มีแอนก็คือเพลงอันนั้นแล้วเพลงอหย่างก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
เพลงลำ
ล่
เพลงระบำเปิดวงแล้วก็ต่อด้วยลำรอถุงของผม
แต่ว่าคอนเสิร์ตเอาแบบนี้พี่แอนเนาะมัน
เออคอนเสิร์ตกับแบบเอามันนี่เดี๋ยวผมบอกก็ได้ นายตั้มคอนเสิร์ตก็เอาแบบโชว์ของซอเต็มคือเขาคอนเสิร์ตน่ะ แต่ว่าอันตอนล่ำเปิดน่ะก็คือระบำเปิดวงแล้วก็ต่อเลยบ่เบรกระบำเปิดวงปุ๊บแล้วก็บ่ระบำเปิดวงปุ๊บแล้วก็ ลำเลาะทุ่งแล้วก็จังเฉิด เออเอาเพลงเดียวเอาของอ้ายเพลงเดียวแต่ว่าอ้ายบ่ได้เบรกล้ำซ้อยเด้ บ่ได้เบรกล้ำ
ฮะ
เออเอาแต่ว่าก็คือหมายความว่าสองเพลงจบสองเพลงแล้วก็เฉิด
ฟองมีกี่ใบ 14 เอามาก่อนใช่ไหม มี
ครับ
14ใบเดี๋ยวใส่อันม่วงเขาไปแล้วใส่ไปก่อนชุ่มมัน เมียนบ่ครบบ่ทันครบ
เป็นแวน แฟนเพิ่นผู้งามแต่นอ
มันสิบ่ฮอดข้านสลิงพุ่นบ่
อ๋อ
เจ้าผู้นวลละอ
ป๊าบพี่ใหญ่เถอะ
ไอ้มันใหญ่กว่า
อายมาพบ
มันใหญ่โพดบ่
ทุกปี
พอ
มันยาวกว่าทุกปี
อยากชิด ไกลเอาเบ็ดมาเฮ็ดพุ่นเนาะ พี่น้องเบิ่งเอาเบ็ดมาเฮ็ดดินี่เบ็ดฝรั่งแมนครับ
ฮะ
พี่น้องเบิ่งติละอุปกรณ์
มันสูงกว่าเขาใส่บ่
หัวสั่นสลิง
ป๊าบตั้งแต่ขนาดว่าท่านขึ้นเวทีมันก็นั่นหรอแม่
เออโห
สิรอดออกได้จังไดวะติ
เออ
มันยาวกว่า
มันเหมือนมันหดลงได้อยู่นะ
ไอ้เอา
ไม่ครับ
เอามาอีกแล้ว
มันใหญ่กว่าไอ้นี่
พาพี่เพิ่งป่วยไป
อายนี่ฮักสาวหมอลำผู้แก้มไปลายโอ้ยอย่าตกมาเถอะ ฝนกำลังตกพี่น้องนี่มึงสิเห็นบ่
นี่อันนี้เลยนะพักลาเลยนะ
ขึ้นทางนี้เหรอ บอกออกสองทางเลยเนี่ย
ตอนออกมันอันนี้ออกได้อยู่
เพราะทุกอย่างที่ว่าเขาใส่ ตะกี้วันโชว์อย่างให้กุหลาบแดง
เห็นว่ามันก็ได้ใส่
เป็นใส่เป็น20 30 โต
ประโยชน์มันอยู่หรอ
ผมเฮ็ดเอาเด้บีบิด
อันนี้ได้
ผม เออ ผมเฮ็ด20 บาทหมดเนาะต่อยเขาเฮ็ดกันเอง
20 เมียนครับ 20กุหลาบแดงปีนั้น
พี่น้องเบิ่งที่หลัง
มีหอดสั่นอันนั้นหมด สลิง
อดใจได้อยู่บ่ผู้บ่ทันซื้อบัตรนี่แหม อดใจได้อยู่บ่ครับ เอาซื้อเด้อเดี๋ยวผมไล่ในกลุ่มให้เบิ่ง
เอาว่าอีหลีนะเออเบียดอีหลีเบียดผัวมึงเนี่ยนั่น
เดี๋ยว
แมนเบ็ดไอ้เหลิม มันจน พัน8 เมตรพัน10 เมตร
หกโตผมได้พี่น้องว่าเป็นโตเดียวเลยนี่
โอ้มันแมนพูดแบบพูดมันแล้วมาแล้วมาแล้วไปซื้อไหม
ว่ามันสิเป็นโรงแรมจังสิบ่นั่น
สี่ตัว
หกจ้ะห่างละสัก
เอาบ่
แม่ซี่ตัวมันก็เต็มแล้วดินี่
โอ้มันสูงกว่า
สูงเกือบเป็นซ้ำนั่นคานไฟ
ขึ้นสั้น มันอยู่อีกสั้นหนึ่งมาแม่นถึงที่ต่อยโอ้สั้นนี่
นี้จนหอดอันนั้น
หอดสลิงเลยเด่นเนี่ย
จนหอดสลิง จือบ่
เปิดประทัดเลยอะไรเดียวประทัดเลย อันเดียวนี่จะรูปคือเรา อันนั้นมันคิ้วสลิงก่อน เมื่ออื่นเขาได้เข่าว่าได้ใส่บ่
เนี่ย
สลิงนะ อ๋ออ่านให้โดน
อันให้ดูเด็กแมนมืออื่นครับ
ที่มันมานะ ใหญ่ชุด ใหญ่ชุด
เป็นแว่น
เสือลงมาไปเทศ
แฟนเพิ่นผู้งามแท้นอ
ดำมันเป็นของผู้ใด
ชุดดำตก
เจ้าผู้นวลละออไอมาพบพอ
ที่แทบ เรื่องชุดสีฟ้าน่ะเอาขึ้นมาทั้งเครื่อง
อยากชิด
แล้วเอาชุดเสือลงมาแทนกัน
ไกล อายนี่ฮักสาวหมอลำผู้แก้มไปลาย
ว่า
แก้มไปลายบ่สนอายแน่บ่นอ
ช่วงออก
มันคนละ
สาวเอ๋ยยิ้มโอนอสาวเอ๋ยบ่ฮักบ่เว้า บ่เอาบ่ว่า โอ้นอสาวเอ๋ยบ่ฮักบ่เว้า บ่เอาบ่ว่า เจ้าดอกเอ๋ย เจ้าดอกซ้อนเอ๋ย เจ้าดอก
นอกจากจะเอาไปไว้แล้วค่อยขึ้นไปใส่
มันปลา อ้ายฮักจริงขอจงเมตตา
ก่อนเข้าตู้เอาไปไว้ตรงนั้นแล้วค่อยไปใส่
จงเวทนาอ้ายแน่จักหน่อย
นี่คือมันจะต้องขึ้นสูงถึงแบบนี้ใช่ไหมพวกสลิงหรือว่าเราแค่นั้น
อันนี้ค่ะ
สลิงมันได้สูงแค่นี้ครับ7 ชั้นแล้ว มันจะคล่องไหมอะพี่ มันจะเกาะไหม
ก็เสียวติดอยู่
แต่มันสูงได้เกินนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไรดูที่
นอกจากมันจะขึ้นไปอยู่ชั้นนั้นไง
ทำได้อยู่แล้วทำคิวเอา
จริงขอจงเมตตาจงเวทนา อายแน่จักหน่อย เอิงเอิงเอิงเอยเจ้าแจ่ม เจ้าแจ่มมณีอำคำ อายฮักสาวหมอลำโอแม่งามคำจงเห็นใจ
ใครคิดออกแล้ว
อวยรวยสวยเอ่ยลูกสาวผู้ใด เจ้าผู้แก้มป่วยรวยฮับฮักอายด้วยเถิดน้อคนโค อายสิโอ ตัวเจ้าบ่ห่างนี้
โอ้จะไปคู่ไฟเถอะ
อ่อนสอนไอ้ของหมอนกับน้องคนดี อ่อนสอนไอ้ของหมอนกับน้องคนดี โปรดจงได้ปานีก้อนคำของอายผู้งามเอ่ย เจ้าดอกเอ่ยเจ้าดอกฮักเอ่ย เจ้าดอกเจ้าแจ่ม
อย่าแย่งกันเอา
เจ้าแจ่มมโนนาย
ขยับมาอีกยาย
อายฮักน้องปานใดคงสมหาไทยฮักน้องคนเดียว อายฮักน้องปานใดคงสมหาไทยฮักน้องคนเดียว
ชาติโยนเต
ใครเป็นคือข่อยบ่ได้ซื้อ EP หนึ่งความรู้สึกคือจังรู้สึกผิดจังใดบ่ฮู้ พี่หน่อยบอกว่า EP ใดที่บ่ได้ซื้อมีความรู้สึกผิดปะนะ อ้าวครูครับ
ต้นมากลาย
ดูแต่ใจเกินร้อยคณะเดียวขอบพระคุณหลายๆครับผม
แต่แบบนี้แค่ฝนไม่มีลม
เมื่อวานมันเมื่อคืนมันลงเลย
หัวหน้าครับสปอร์ตตัวเมื่อวานหัวหน้า confirm เลยแม่นบ่ครับ
ครับ
อันนั้นมันอยากแตกแน่อยู่ไหมครับ
กำลังจะนอน
ให้เพิ่นแก้ให้ได้บ่ครับ
กำลังจะนอนปุ๊บพี่อ่านโทรมาว่า
ได้เดี๋ยวผมเห็นเขาส่งให้มัน
วันนี้เมื่อวานอันมีร้านว่ามันคือยาวแต่ว่าซั่นสปอร์ต5 นาที
เงี้ยเก่าโหลด
ครับ
เดี๋ยวอาจจะให้เขาแก่มาอยู่มันก็ยาวอยู่ดีล่ะ
ครับกับมันอยากแตกแน่อยู่ก็เลยมาถามหัวหน้าเบิ่งก่อนว่าหัวหน้าเคาะไปว่าสิเอาตัวนี้
ตอนแรกนะค่ะแล้วว่า ถ้าขายไม่รับ หรือถ้าครูโทรหาครูแล้วครูไม่รับอ่ะ
คันเคาะว่าเอาตัวนี้ก็ให้เขาลดความดังมันลงอีกจักหน่อยมันอยากแตกให้เขาแก้ให้หน่อยคือพาดนตรีในสปอร์ตนั่นบ่แตก
ครับ
ที่เอาโทรศัพท์มาหนูพิมพ์เลยมันขึ้นเลยค่ะ
ครับแตกเฉพาะเสียงไมค์เสียงพากย์ซื่อๆครับ
เป็น
อาจ
โอเค
ห้องชุดที่
จะให้เพิ่นลด gain ลงจักหน่อยครับ
ดังที่สุดในปทุมธานีคลอง
ได้
5แล้ว <laughs> ก็มีร้านเดียว
เราต้องไปยังไง
ก็ไปอย่างนี้
สปอร์ตมันยาวอยู่ดีแหละ
ไปเต้นอยู่บ้านหมดเลย
เนาะ ที่เปิดเมื่อวาน
ตอนนี้มันจะอยู่แล้วค่ะ
ผู้ใดเห็น
พี่เพิ่งจะไปกี่โมง
พี่ทัศน์
เพราะกลางวันอยู่
อ๋อพี่จะบินตอนเช้าใช่ไหม
แล้วว่ากันที่มีอีก
ครูมีเก็บอะไรวันที่21ครูมีเก็บอะไรไหม
มีเก็บช่วงกลางวันอย่างเดียวค่ะแล้วก็กลางคืนก็รับปกติเลย แต่หนูจะลองชุดอีกทีวันที่22
อ้าย พอดีก็สั่น20 MV มือเจ้าได้เป็นนางเอก
พี่วิทย์คะจะเริ่มหรือยังคะ
เริ่ม
พอดีแม่ห้องสุดท้ายไปเอาเสื้ออัปสรา
อ๋อรีบไปเอาเลยลูก
ประกาศเลยค่ะ
ประกาศไหมครูต่อยไปเอาเสือที่ไหน
เอาเด็กหญิง ไปเอาเสื้ออัปสราอยู่ห้องชุดไปลุกไปวิ่งกันแป๊บเดียว ได้ยินกันทุกคนนะ ไปเร็วแดนหญิงแดนหญิงใครอยู่ข้างหลัง
พี่แบงค์บอกพรุ่งนี้จะเข้านะครับ ขอบคุณครับผม
เชื่อบอกไม่ยาก เชื่อบอกไม่ยาก
จังบ้านบัตรสรุป
บัตรสรุป
บัตรสรุป
อันนี้เพิ่งเติมครับ
เขาจะไปคุม
ไฟก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับวันนี้เพิ่งใส่ เข้าไปก็ค่อยๆเติมเพราะมันต้องใช้เวลาครับต้องดูอีกว่ามันต้องอยู่จุดใดแบบไหน
ครูต้องเคลียร์ให้เสร็จแบบเพราะว่าเดี๋ยวครูจะต้องบินตอนเช้าไง หนูบินเช้าเสร็จแล้วหนูก็จะมาอีกทีก็ประมาณ21กลางคืน
เห็นบอกว่าจะมีประชุมกับแบรนด์ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ19พรุ่งนี้ตอน ค่ำๆหน่อย
แอนเลิกงานเร็ว
ใช่ครับพรุ่งนี้
ตอนแรกเขาบินว่าจะบินกลับมาแต่เขาคงไม่ได้กลับ
คุณนุ่นเขานัดเรียบร้อยแล้ว
ไปทั้งพุ่นเนี่ย
ครูรีบกิน
ได้ค่ะ เยอะปาก
นี่บ่ได้ยัง
สวยมาก หนูจะบอกว่ารูปเซตเนี้ยโพสได้ทั้งปี จริง หนูบอกเลย สวย สวยทุกชุด
แกจะส่งให้วันไหนครับพี่ป้อง
คืนนี้แกขอนอนบอสกินอีกคืนนึงเพื่อจะแต่งรูปให้เราเลยภายในคืนนี้แต่อาจจะมาเป็นบางส่วนก่อนทยอย
เดี๋ยวส่งให้เจกับพี่นิวโพส
ได้เลย
ใส่โลโก้เข้าไป
วันไหนมีงานนิ้วไปรำถวายมันจะใส่ชุดนั้นเลย
จริงๆหนูอยากให้ไปเล่นงานงิ้วมากเลยอ่ะแบบ
มันมีงานงิ้วเราได้เกือบทั่วอำเภอ
โอ้โห
ปีนี้
แล้วโชว์แบบโคตรเป็นงานงิ้ว
มือใดที่เป็นงานงิ้วไอ้กันลองคนเดียว
อ๋อแต่ถ้าไม่มีแอนก็ร้องคนเดียวก็ได้นะ จริงๆโชว์นี้ถ้าเกิดว่าเป็นแบบเป็นที่บอลร้องคนเดียวก็ไม่แปลกเพราะว่ามันก็เป็นแบบทั้งเพลงมันก็ มัน
ซ้อมหาวันนี้ผมเปิดฟังขับรถอ่ะเปิดฟังทั้งวันเปิดฟังเวอร์ชั่นที่มันจะต้องเข้าอ่ะ แต่ก็คิดว่าเข้าใจแล้วแต่ดูว่ามันจะเป็นยังไง
แป๊บเดียวหนูว่าแป๊บเดี๋ยวก็ได้ค่ะมันแค่ยังไม่ชินดนตรีใหม่
สามเพลงนั้นผมเข้าใจแล้วเข้าถูกแล้วเมื่อคืน
อ๋อ สนุกนะหนูว่าแบบ ดนตรีมันแบบสนุก
แต่เสียงเรามันอาจจะแบบมันไม่ใช่สายลูกทุ่งหรอก
แต่ไอ้กับสิบ่เมื่อยเลย
แต่หนูชอบนะ
เหรอ
หนูปกติคนร้องลูกทุ่งก็จะลูกทุ่งแบบเป็นลูกทุ่งเลย แต่พี่บอยร้องลูกทุ่งเนี่ยมันจะมีความสากของหมอลำมาแล้วมันมีเสน่ห์ตรงนี้
เออนั่นอวยแล้ว
ใช่ค่ะ แต่มันดีมากค่ะ
ก็ดีนะคนกองหลวง
กูมารอบนี้ ได้ใส่เกือบหมดทุกอย่าง แต่กลับมารอบนี้ได้ใส่หมดทุกอย่าง
โอ้คารวะคุณทางสูงค่ะคุณต้อยข่าวหนูอยากใส่กระบะจีนมากเลยค่ะตอนนี้ให้เสร็จ
พี่แอนจะลงมาลงออกจากข้างบน
รอเขาเย็บ
แล้วก็มาหายตรงลิฟต์
ใส่เลย
22
พี่บอยหายข้างไปขึ้นกลางบ่ว่าเขาเขียนไว้อยู่
เอาพี่ป้อยเกียร์เลยถ้าพร้อมแล้วก็
พี่ต้อยค่ะ
หรอ
จากข้างบน
ได้ยินมายังลูก
ไฮดรอลิกแล้วออกกลางหาย
ผู้หญิงมายัง
แล้วไปออกข้างบน มาอยู่ตรงไฮดรอลิกแล้วขึ้นสูงจบเพลง
ง่าย
เป๊ะ
อันนี้คืออะไรคือเพลงคือเธอใช่ไหมใช่ไหม
เพลงคือเธอใช่ไหมใช่ไหม
อ่าฮะ
พี่บอยแกจะออกมาจากข้างบน
อ๋อหนูเปลี่ยนหนูขอเปลี่ยนละ ขอเป็นไฮดรอลิกขึ้นมาอย่างที่จะไฮดรอลิกดีกว่า
โอเค
ค่ะ แล้วก็เสร็จพอไฮดรอลิกลงปุ๊บให้แกหายไปข้างบน